สูตรลับตำกระเทยค่ะใครกรุงก็อร่อยวันนี้เราอยู่ที่ร้านตำกระเทยค่ะที่ขอนแก่นก่อนจะเข้าไปในร้านนะคะ <laughs> Do you wanna know? Well, I think I knew about you, and I think I have to listen be because the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. You come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling. ด้วยมีน้ำพริกด้วยมีผงฟูดูกมีซุปมะเขือด้วยมีเครื่องดื่มเมนูเครื่องดื่มเดี๋ยวสาขาเมนูเสรมิมอ,อื่นๆเนี่ยก,ก็มีเขาเรื่กเพิมรวาน มีของหวานด้วยเห็นไหมคะขนมหวานก็มีเมนูเสริมอื่นๆเต็นเั้งกะเทยมีหลายสาขามีหลายสาขารอยเอ็กก็มีขอนแก่นซีรินบุรีรัมย์มหาสรารคามสาเกตนี่คือที่ในขอนแก่น ถ้างางนี่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะทานอะไรบ้าง คือคอหมูย่างเนีใส่กะระด้งกระด้งสารผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านใช้เป็นประโยชน์จานที่2ผัดไทยค่ะผัดไทยคุ้งสดเรี่เาก็แยกเครื่องปรุงมาด้วยสังเกตว่ามีใบตองรองพื้นด้วยแล้วก็ใส่ถาดผัดไทยถาดเดี๋ยวรอดูอีกเมนูอื่นนะคะว่าเรามีอะไรบ้าง ทำแั่เลยขอนแต่ค่ะ มะเขือซุปมะเขือถานเขาเรียกซุปมะเขือถานเนาะเนี่ยมีมีเอ่อมีหมูแดดเดียวมาด้วยมีไข่ต้มแล้วก็มีผักเอวดูน่าทานมากน่าทานมากอาหารสามอย่างใช่ไหมที่เราสั่งเหลือส้มตำอีกอย่างเดี๋ยวรออยู่มาแล้วสามอย่างมาขาะทานด้วยกันเดี๋ยวเราชิมค่ะ ข้าวเหนียวซุปมะเขือการกินข้าวเหนียวนะคะขออนุญาตใช้มือค่ะกินถูกวิธีน่ยนะะกับซุปมะเขือนะะต้องจิ้มะคะ่ะอ,อร่อยซุปมะเขืออร่อยมากเลยอร่อยจริง มีรสชาติของขนปลาผสมด้วยอร่อยมากเดี๋ยวดูเมนูต่อไปซุมตำอะไรอันนี้มลาวโอ้ยดูดูดูทั้ำหลายหลอันนี้ตําััวนะคะตําััวเผ็ดน้อยไดชิมชิ้นตําผัวก่อนโอ้ยน่าทาน ปลาลาไงอเู่อร่อยอร่อยรอร่อยมากค่ะมาค่ะทานด้วยกันนี่ค่ะอาหารทั้งหลายทั้งปวงที่เราสั่งมาวันนี้นะคะกับข้าวเหนียวค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะอร่อยทุกอย่างชิมแล้วค่ะอร่อยนะคะที่ร้านตำระเกเลยสาขาขอนแก่นค่ะ